สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาพูดคุยกับทุกคนเกี่ยวกับสาร Sulforaphane ที่เป็นประโยชน์มากมายต่อสุขภาพของเรา ถ้าคุณเคยสงสัยเกี่ยวกับ Sulforaphane ว่ามันคืออะไร และมีประโยชน์อย่างไรผมขอชวนมาค้นคว้าด้วยกันครับ Sulforaphane เป็นสารสำคัญที่พบได้ในหลายชนิดของผักโดยพบมากที่สุดในผักตระกูลกะหล่ำ เช่น บร็อคโคลี คะน้า และผักกาดขาว สารนี้มีคุณสมบัติทางชีวภาพที่น่าสนใจมากมายซึ่งมีผลดีต่อสุขภาพของร่างกายในหลายด้าน ต่อไปนี้คือประโยชน์ที่ Sulforaphane มีต่อร่างกาย การต้านอนุมูลอิสระ Sulforaphane เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสามารถช่วยป้องกันเนื้อเยื่อและเซลล์จากการเสื่อมสภาพโดยอนุมูลอิสระ ทำให้ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเบาหวาน โรคหัวใจ และโรคมะเร็งได้ การลดอักเสบ Sulforaphane มีความสามารถในการลดการอักเสบในร่างกายทำให้ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ เช่น โรคหัวใจ โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร และโรคเส้นเลือด การป้องกันโรคมะเร็ง การวิจัยแสดงให้เห็นว่า Sulforaphane สามารถช่วยป้องกันการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง และมีศักยภาพในการลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็ง โดยเฉพาะในมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ และมะเร็งลำไส้ใหญ่ การสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน Sulforaphane มีคุณสมบัติในการสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ทำให้เสริมความสามารถในการต่อต้านการติดเชื้อและโรคต่างๆ การบำรุงผิวพรรณ การบำรุงผิวพรรณเป็นหนึ่งในประโยชน์ของ Sulforaphane โดยสารนี้ช่วยลดอักเสบในผิว ลดการเกิดสิว และเสริมความยืดหยุ่นของผิวพรรณ การป้องกันโรคพาร์กินสัน การวิจัยล่าสุดพบว่า Sulforaphane อาจมีความสามารถในการป้องกันการเกิดโรคพาร์กินสัน โดยช่วยในการลดความเสี่ยงของการเสื่อมสภาพของเซลล์สมอง การบำรุงระบบทางเดินอาหาร Sulforaphane มีฤทธิ์ที่ช่วยในการลดการอักเสบในทางเดินอาหาร และสามารถป้องกันการเกิดภาวะกระเพาะอักเสบได้ การป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด การบริโภค Sulforaphane อาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด โดยลดการอักเสบในหลอดเลือด และช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีในเลือด